มันเดินมาถามบอกตัวต่อตัวก็ได้นะแต่ไอ้มีดไอ้เนี่ย นี่กรรไกรตัดเล็บอ่ะ
เดินไปหาพี่บอยนะ
เดินมาถามไอ้บอยแต่ผมก็นั่งอยู่ใกล้มันนั่นแหละ
ครับ ครับก็ได้ยินอ่ะพอได้ยิน
ผม ได้ยินปุ๊บผมก็โดดลงตู้
ครับ
โดดลงตู้ปุ๊บกรรไกรตัดเล็บที่แหลมๆอ่ะหลุดมือมัน
อืม
มันถามไอ้บอยแต่กรรไกรหลุดมือมันไอ้บอยบอกว่าอ้าวแล้วเอาไงอ่ะ แล้วไอ้หนูฮกตุนเนี่ยเขาจะนอนอยู่กับไอ้นพพร แล้วมีนพพรมีไอ้ตี้เขาจะนอนอยู่ด้วยกัน
โอ้ยเขาบัดดี้กันแล้วสามคนนี้
แล้วไอ้อาร์ตโอรสเนี่ยเขาจะนอนซอยติดกับผม
ครับ
ฝั่งเดียวกันผมก็ว่าอาร์ตคุยกับใครวะ บอกคุยกับฮกซุนนะครับ <laughs> ไอ้ฮกซุนไม่ได้ยินเสียงสักทีแต่ไอ้ฮกซุนเนี่ยเจอไอ้อาร์ตไปฮกซุนนิ่งนะ
ในของไผ่นี่ไม้ใหม่นี่แหกเยอะ
เออ
มงแมวไว้แล้ว
หรอ
ไอ้
แก้วเดียวข้ามกำแพงไปปุ๊บพวกยิงยิบหายเลยตั้มตั้มตั้มยิงแหลกหลาน
ผมมงเยอะปีนกำแพง ยิงบุมบัมบุมบัมไปหมดอ่ะผมขังซอยอยู่
ครับ
ถึงรั้วแล้วก็อีกรั้ว
แล้วก็กำแพง
แล้วถึงกำแพงใหญ่
ใหญ่
นั่นน่ะมี
แล้วระหว่างข้างกำแพงเนี่ยมึง โดนสอยแล้ว
รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจจะมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
ฝากติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันด้วยนะครับเพื่อมุ่งหน้าสู่ 2 ล้าน subscribe และอีกหนึ่งช่องทางที่อยากให้ติดตามนั่นก็คือเพจกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับขอบคุณครับ
ใครวะ
อะไรพี่วะ
ใครอะ
เอ้า
ใครมาจากไหนวะ
แล้วบ้านพี่อะถามว่าใครอะ
อ๋อ
แล้วใครอะ
มันมีปัญหาอะไรใครมาเปล่า
ผมก็มีปัญหามีเรื่องอยู่บ่อยๆนะเฮ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เอาดีๆแล้วอะไรวะ
เฮ้ย
อันนี้ใช่บ้านน้ำประจวบไพรจันทึกไหมครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปมาจากไหน
ไม่เกี่ยวพี่ใช่ไหมครับไม่เกี่ยวพี่ถอยไปเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ไปมาจากไหน
จบ
ไม่เกี่ยวพี่ใช่ไหมครับไม่เกี่ยวพี่ถอยไปเลยครับ
ไม่ใช่ผมถ่าย
โทรออกมา
ทำอยู่
ผมมาคุยกับน้าครับ
เฮ้ย
ไอ้มีอะไรก็คุยกัน
มีอะไรบ้าง
เอ้า นี่มันปากดำนี่หว่า
โอ้โห
มาไม่ให้สู้ไม่เสียงโอ้น้องรักไอ้พวกโอ้ตายแล้วมาแบบนี้
โอ้โห
พากันมาแบบนี้ยังไม่ดีแน่เว้ยโห
โอ้โห
โอ้ ตายแล้วไอ้โคกจะหัวใจวายแล้วนี่น้องผมน้องผม
ขนลุกอยู่เลย
น้องผมน้องผม
เอาพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โหตายแล้วตายแล้วเฮ้ยโคกซีโร่โคกซีโร่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เขามาถ่ายทำผม
ไม่ใช่แล้วโอ้โหแล้ว
มาออกรายการนี่รายการของโค้กซีโร่โหมาแบบนี้ทำไมไม่โทรนัดโทรอะไร
ก็ดูแต่ละคนเนี่ยโอ้โห
ตายแล้วมากันแบบนี้โอ้โห
ผมได้ข่าวพอดีผมได้ข่าวว่าน้าจะออกรายการผมก็เลยตามมาไง
โอ้โห ตายแล้วมาแบบนี้ปากดำทีหลังอย่ามานะโคกมันจะวิ่งอยู่แล้วนะเห็นไหมนะ
โอ้โหตายแล้ว
แล้วผมอยู่เดียวแล้วดีนะมันเรียกชื่อก่อนนะไม่งั้นผมตายแน่เลย
กูนึกว่ามาทวงหนี้
เออ
น้องๆผมมานี่เคยอยู่เรือนจำ
อืม
อยู่ด้วยกันมาคลองตะแบกนี่
รอ
เนี่ยได้ช่วยมาโอ้โหนี่ปากดำนี่
โอ้โห อ๋อนี่
เขาเรียกชัดปากดำอยู่ข้างในชัด
ชื่ออะไรนะ ชัดปากดำ
สันทัดหอมหวนหรือทัดปากดำนี่น้องนิว
ชัดเหรอ
นี่โอ๊ตนี่
ใครมั่งเนี่ยใครมั่งเนี่ย
ช่วยเหลือผมมาตลอดเลยนี่
รอบเนี้ยพี่
<coughs> นี่รอบนี้
ใช่ไหม
เรือนจำคลองตะแบกนี่
เป็นยังไง
ถ้าไม่ได้พวกมันนี่ก็แย่เหมือนกันนี่อยู่ข้างใน
ครับ โหฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะโหถ้ามายังไงก็
เฮ้ยมันมีตังค์มันมีตังค์ผมติดหนี้มันอยู่
อ๋อ
มันก็น่าจะมาทวงหนี้อ่ะตอนนี้ <laughs> ผมดูแล้วมันน่าจะมาทวงหนี้ผมเนี่ยพามาแบบนี้
เดี๋ยวเสียตังค์นะเนี่ยเดี๋ยวเสียตังค์
ตกใจเลย
ตายหาแล้วโอ้โห
แล้วพี่บอยรักผมเหลือเกินนี่พี่บอยรักผมเหลือเกินพี่บอย
แล้วมาแบบนี้ไอ้บอยมันไปก่อนแล้วไหนเหี้ยแล้วบอกรักกูอีก
จะดึงให้ผมอยู่หน้าผมว่า จะดึงให้ผมอยู่หน้าผมว่าเฮ้ยพี่บอยเอาสิโอ้โหรักผมมาก้เลยโอ้โห
ตายหาเลยเอ ย โอ้โหไม่เอานะปากดำทีหลังมาอย่างนี้ไม่ดีนะไอ้ตานโอ้
แล้วเจ้าถิ่นก็บอกใครวะเอ้าบ้านพี่พี่ถามผมใครวะ
บ้านมึงกูไม่รู้เลย
ตายแล้วแล้วเอาผมก็ไม่รู้เนาะผมมองเห็นก่อนแล้วบอกผมก็พอมีโจทย์มีอะไรอยู่เนาะ
แล้วมืดด้วยไง
แล้วผมก็ต้องระวังตัวอยู่ตลอดโคก
แล้วไม่รู้เหน็บอะไรกันมาบ้างโอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ นี่ตัวจี๊ดเลยนี่ตัวจี๊ดเลยนี่อยู่ข้างในนี่ตัวจี๊ดเลยนี่
ครับ นี่เหรอตัวจี๊ดเหรอ เหรอใช่เหรอ
อ๋อนี่เป็นไง
โอ้โหแน่นอน
นี่ออนิวออนิว
เหรอฉายาอะไรนะ นิว
นิวหลักเจ็ดนั่นแหละนิวปากช่องเนี่ยอยู่กับเต้าหงเต้าหู้เนี่ยป่าตัดนี่นี่
ได้ดิได้ดิรู้เรื่องเลย
ทีมงานเดียวกันอยู่ข้างใน โอเคเดี๋ยวไปนั่งก่อนนั่งก่อนไป
โอเคโอเคโอ้โหขอบคุณครับ
นั่งนั่งนั่งก่อนไป
เดี๋ยวขอถ่ายแป๊บนึงนะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ใจเย็นโอ้โห
โอ้โหดีใจดีใจโอ้มาแบบนี้ทีหลังอย่ามานะนี่
โอ้โหพี่ก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าเขาจะมา
ไม่รู้ผมไม่รู้เลยเนี่ย
โอ้โหตายตาย
แล้วมาถูกได้ยังไง
แล้วมันดึกไงผมก็คิดว่าใครจะมาแล้วมันดึกแล้วเนี่ย 3 ทุ่มแล้วเนี่ย
แล้วมันกี่ทุ่มกี่ยามแล้วเนี่ย ตายเลย
ไอ้ลำพังระแวงข้างหลังก็บรรยากาศก็
ผมเห็นแล้วบอก
ไม่ค่อยดี
อะไรวะ ไม่ดีเว้ยแบบนี้มาเป็นกลุ่มแบบนี้เหมือนคนมาทวงพวกทวงหนี้ทวงสินอะไรเงี้ย
แล้วพี่ตกใจไหมถามเลยมันมืดใช่ไหมไม่รู้ว่าใคร
ไม่ตกใจได้ไงมันไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนาะเราก็
แสดงว่าโจทย์พี่เยอะเนี่ย
มันก็พอมีเราไม่ใช่ว่าคนดีเมื่อไหร่ล่ะเราก็คนที่ไม่ดีเหมือนกัน
โอ้โห นี่ผมต้องคิดใหม่แล้วถ้ามาที่นี่ผมก็คิดว่าเดี๋ยวทิ้งตัวได้เลยว่าแถวนี้
ต้องไปหาที่ใหม่แล้วล่ะโคก
พี่จวบเว้ย
ต้องไปหาที่ถ่ายทำใหม่แล้วล่ะถ้ามาอยู่ตรงนี้ไม่แน่แล้วมันอาจจะโดนก็ได้เราอ่ะ
โอ้ ตาย แล้วถึงไหนแล้วเนี่ย ถึงไหน
ถือหนึ่งอ่ะไอ้หนึ่ง
ไอหนึ่งอ่ะอ๋อ
กินนั่งกินข้าวอยู่นั่งกินข้าวหลังตู้
ที่มันเดินมาถามใช่ไหม
นั่งกินข้าวหลังตู้
มันเดินมาถามบอกตัวต่อตัวก็ได้นะแต่ไอ้มีดไอ้เนี่ย มีกรรไกรตัดเล็บอ่ะ
เดินไปหาพี่บอยนะฮะ
เดินมาถามไอ้บอยแต่ผมก็นั่งอยู่ใกล้มันนั่นแหละ
ครับ ครับก็ได้ยินอ่ะพอได้ยิน
ผม ได้ยินปุ๊บผมก็โดดลงตู้
ครับ
โดดลงตู้ปุ๊บกรรไกรตัดเล็บที่แหลมๆอ่ะหลุดมือมัน
อืม
มันถามไอ้บอยแต่กรรไกรหลุดมือมันไอ้บอยบอกว่าอ้าวแล้วเอาไงอ่ะ
อืม
ไอ้นี่บอกว่าเอาไง กรรไกรหลุดมือ
อืม
บอกมึงจะมาถามทำไมว่าใจปลาซิวแบบนี้มือสั่นอยู่อย่างนี้มาถาม
คือตอนนี้ถามอะคือว่ามีไอ้นี่มีนี่อยู่ในมือ
ไม่ถ้า แต่วันนั้นอ่ะพกแล้ว จริงๆไอ้นี่พกแล้วเตรียมไว้แล้วเห็นพวกมันเดินมานี่ต้องพกแล้ว
เพราะว่ามันเป็นสัญญาณไม่ดีตั้งแต่ที่มาล้อมเราแล้วถูกไหมพี่ตั้งแต่วันนั้นเราก็เลยพกกันเลย
ก็เอามาพกแล้ว ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วมันก็มาถามแบบนี้ก็ไม่ดีนะกูถือว่ามึงมาบ้านกูแล้ว
เด็กไปแล้ว
แล้วจบยังไงอ่ะพอสุดท้ายแล้วพี่เอาไง
ก็ไม่ได้คุยกันนะ
อ๋อเขาก็กลับไป
ก็ ต่างคนก็ต่างอยู่มันอยู่ใต้ตึกนอนผมอยู่ใต้
มันอยู่ในบล็อก อยู่ในมันล็อกฝักบัว
บล็อกหรือใต้ตึกนอน ใช่ไหม
มันอยู่ล็อกฝักบัว
จำไม่ได้
ที่
แต่พวกผมอยู่ใต้โรงงานใต้กองงาน
อีอะไรคนบ้าวะที่ไปลักกาแฟมันอ่ะ
ใครนะใครนะอะไรนะใครไปรักกาแฟนะ
ไอ้เรื่องรักเรื่องอะไรนี่ไม่ค่อยถนัดวะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่
ใครไปรักกาแฟหลุดมาแล้วเดี๋ยวก่อน
อีอะไรวะอีอะไรพม่าที่คนบ้า
เมื่อกี้พี่บอยว่าที่
อีโบะเหรอ
อีโบะ
เมื่อกี้พี่บอยว่าพี่มึงไปรักกาแฟ
โอ้มึงอย่าไปเล่าถึงมันเลยวะอีโบะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนเรื่องใครไปรักกาแฟเดี๋ยวก่อน
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้
ใคร
ไม่รู้
บ้านนี้ก็ซามูไงซามูว่าบ้านเขา30 กว่าคนอ่ะอยู่ล็อกฝักบัวไอ้หนึ่งเปิดประตูมาใช่ป่ะมีกาแฟมาด้วยก็เทใส่โหลปั๊บแล้วก็ยืนแซมอยู่หน้าล็อก
ครับ
อีโบะเข้าหลังล็อกฝักบัวหิ้วกาแฟไปเปิดห้อง VIP คนบ้าแดกทั้งคืน คนบ้าชงกาแฟกินทั้งคืนอ่ะ ไอ้เหี้ยซามูโดนลักกาแฟ
อะไรคู่ดีกันตอนไหนพี่
คู่ดีที่คลองเปรม
ของเปรม
ของเปรมเหรอ
ใช่ที่มีปัญหากับโพธิ์ดำกับแสน
ของเปรมก็ ไอ้แสน
ไอ้แสนโพธิ์ดำเนี่ย
อ๋อ
ไอ้แสนไอ้เก่ง
นั่นแหละที่เป็นคู่คดีกันตอนนั้นที่
ไอ้นี่ไอ้แทงก็ไอ้เก่งปิ้นลงไปในบ่อนี่ก็
ก็นั่นแหละที่บอกว่า5 คนนั่นน่ะ
เล่นกันอยู่ข้างบน
ครับ
มีลุงตุงนางกันอยู่ข้างบน
ใช่ ตอนนั้นก็ไต่ตวนน่ะ
ครับ
ก็ที่ผมบอกว่าเอ้ยคุยกันก่อนมีปัญหาอะไรก็คุยกันก่อนก็คว้างขวัดคว้างอะไรมานั่นก็ที่เล่าไป EP แรก
ครับผม
นั่น
ที่เราไป
เราไม่เล่าต่อดีกว่าใครจะฟังก็ไปย้อนดูเอานะฮะเพราะว่าเล่าไปแล้ว
ใช่ใช่
ที่เขาลงบันทึกสลักหลังว่าไอ้เหี้ยนี่สองคนนี้เขาห้ามอยู่รวมกันนี่หว่า
ครับแล้วมีเรื่องอะไรที่แบบว่าคลิปลงคลิปหลุดมีไหมพี่เรื่องสมัยอยู่ในกันมีไหมมีแบบเรื่องที่แบบว่าพี่บอยแบบว่า
ไม่ดีนะมันไม่อยากจะขายเพื่อนวะไม่ใช่อะไร
ทำไปได้อะไรเงี้ย เอาหน่อยหน่อยพี่หน่อยหน่อยอะไรหรอ
ไม่อยากจะขายเพื่อนนะ
หน่อยหน่อย
ไม่ใช่ผมไม่ใช่เป็นคน
ในเมื่อตัวเองไม่ค่อยอยากจะพูดเอง
ขายเพื่อนฟ้องนายขายเพื่อนอะไรอย่างงี้ผมไม่ใช่คนแบบนั้นเนี่ยเอาแต่เรื่องดีๆดีกว่าเนาะเพื่อนเนาะ
แต่นี่
มึงนี่ไม่น่าเลย
เรื่องอะไรพี่เรื่องอะไรเอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหอยากรู้เอาดิเอาดิเอาดิอันนี้เรื่องผ่านไปแล้วไงพี่ตรงนี้มันหมดยุคแล้วไอ้แต่มันเผาขนกันเลยตรงนี้
ไม่เอาดีกว่าอย่าไปเผาเลยไม่ดีคง
ไม่ดีเลยเหรอโอ้โห
ถ้าเผาแล้วไม่ดี
นี่ผมก็ไม่รู้เนี่ยพาอยากรู้ด้วย
ไม่ดีไม่ดีไม่ดีแน่นอนถ้าเผาไปแล้วไม่ดีแน่นอน
เหรอโอ้โห
เราไม่อยากเผาเพื่อน แต่เพื่อนเผาเราหรือเปล่ายังไม่รู้
ไม่
มี
เคยไม่เคย
ไหม
รักกันรักกันเพื่อนเขา
อ่ะแล้วตอนอยู่ด้วยกันนะพี่มีเรื่องอะไรอีกที่แบบว่า
ก็ ไม่มีแล้วเลยตอน
ไม่จำเป็นต้องบู๊หรือว่าอะไรหรอกคือว่าเรื่องที่แบบว่าเฮ้ย
ไอ้นี่เผลอไม่ได้
มาเล่าแล้วมันตลกดีอะไรเงี้ย
แค่นี้
แล้วที่พี่บอกเนี่ยว่าโอ้โหแล้วเรื่องตลกเตรียมเรื่องไว้เนี่ย
โอ้โหมันหลายเรื่องหลายราวบอกตรงเรื่องตลกนี่มัน ผมก็ไม่ค่อยถนัดเนาะเนี่ยวันนี้ไปเดินหาเสียงช่วยนายกอบตก็มา
อ๋อเนี่ยที่ใส่เสื้อเนี่ยเหรอ
ใช่นี่ไงเสื้อเขาเนี่ย เบอร์3นะ
ครับ
โอ้เดินไปกี่หมู่บ้านวันนี้ไอ้วันนี้ได้3หมู่บ้านพรุ่งนี้ว่าจะเดินต่อไหมบอกผมไม่ไปแล้วพี่ บอกเป็นไรบอกขาผมไม่ไหวแล้วบอกไม่ไปแล้ว
ทำไมอ่ะ
ปวดขา
ทำไมอ่ะพี่
บอกพี่ถ้าผมเอาเสื้อตัวนี้ออกรายการเนี่ยพี่จะว่าไงมั่งบอก ออกไปเลยออกไปเลยพี่ผมไม่ได้ออกเรื่องโหดร้ายนะผมออกเรื่องตลกนะฮะมันจะฮาจริงหรือเปล่าเขาบอก <laughs> นายกเขาบอกว่าจะฮาจริงไหมบอกฮาพี่ฮาเดี๋ยวพี่ไปดูได้เลยว่า
เออ
รายการของโค้กซีโร่พี่ติดตามเลยฮาแน่นอนแต่ทุก EP
แต่เมื่อกี้ฮาเลยเมื่อกี้ตกใจเลยอ่ะ
ฮาอะไรผมหัวใจจะวายอยู่แล้วโอ้โห
โอ้โห
ผมทั้งที่ก็เคยผ่านอะไรมากมายนะมาเจอแบบนี้โอ้โหมากี่คนไม่รู้จิ๊บหายแล้วมาอะไรวะเนี่ย
เออ บอยมีเตรียมเรื่องอะไรให้พ่อผมบ้าง
ไหน
ผมมาไกลนะเนี่ย
มาไกลเตรียมเรื่องอะไรดีวะ
กันแล้วแต่มึงแล้ววันนี้
โอ้โห
ไม่ได้ชวน
พี่จวบนี่เล่ามาแบบว่า
ว่า ไม่ใช่คือว่า
พี่จวบเล่ามาทั้งหมดเลยเนี่ยนะ
ในใจนี่ก็กะว่าจะชวนขึ้นไป บนเขาหน่อย
อะไรให้ไปนอนกับหมู
ไปนอนยิง นอนยิงหมู ตุ๊กแกแม่งเพียบเลยอยู่ได้เปล่า
โอ้ตุ๊กแกไม่ถูกกัน
ตุ๊กแกผมไม่ชอบเลย
ไอ้ตุ๊กแกนี่กูบอก
ตุ๊กแกป่าเพียบ ส่องไปต้นไหนคือเจอหมดอ่ะ
มึงเชื่อไหมตำรวจจับกูมาเนี่ยเว้ย
แล้วมันเป็นโจรได้ไงกลัว
จะกระทืบกูหรือว่าจะเอาอะไรทำกูจะทรมานกูกูไม่รับนะ แต่ถ้ามันบอกว่าเดี๋ยวกูเอาตุ๊กแกมาให้มึงตัวหนึ่งเนี่ยบอกว่าพี่ไม่ต้องเอามาหรอกเดี๋ยวผมรับสารภาพตอนนี้เลยดีกว่า
โอ้พี่กลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้เลยโค้ก
ไม่กลัวจิ้งจกกลัวตุ๊กแกกลัวแมงสาบเลยไม่ได้
เอาแค่ว่า เห็นเนี่ยหรือว่าใครจับมาเนี่ยเดินมาหาผมเนี่ยว่าจะเอามาใส่ผมเนี่ย
ครับ
ผมเจออะไรผมคว้าตีก่อนคือเอาตุ๊กแกไปทิ้งเสร็จปุ๊บผมก็ต้องตีไอ้คนที่เอาตุ๊กแกมาอีกอ่ะ
เหรอ
ผมบอกได้เลยบอกมึงอย่าเอามาใกล้กูนะ
แล้วเจอตุ๊กแกกับพี่บอยตีอะไร
บอกตีตุ๊กแกไม่ตีมันเลย <laughs> บอกกลัวตุ๊กแก
ก็พี่บอยถือตุ๊กแกมาตีอะไรอ่ะ
ตีมันทั้งมันตีทั้งตุ๊กแกเลย
ถ้าเมียตุ๊กแกมาล่ะ
เฮ้ย
แล้วถ้าเมียตุ๊กแกมา
เอานี่ นี่เมียผม เอาออกหน่อยได้ไหมเจ๊
อ๋อระหว่างเขาบอกว่าเมียกับตุ๊กแกตีอะไร
อย่าให้พูดโคกไม่เอาไม่เอา
ไม่รู้ในใจพี่จะตอบอะไรเมียกับตุ๊กแกตีอะไร
ไม่เอาดิตีตุ๊กแก ตีตุ๊กแกค่ะตีตุ๊กแกค่ะ ตีตุ๊กแก
โอ้เสียงแข็งขนาดนี้
โคกเอาออกหน่อยได้ไหม ออกหน่อยได้ไหม เอาออกหน่อยได้ไหม
เอาออกหน่อยได้ไหมได้เอาออกให้อยู่แล้วไม่ตัดเอาออกเลยนะเอาออกเลย
เอาออกเลย มาคุณมานี่มา
ไหน
รั
ขอดูหน้าเสียงตุ๊กแกหน่อยมา
กมาก รักมากนี่เนี่ยคนที่ผู้หญิงคนนี้
ผู้หญิงคนนี้
ที่ช่วยคดีผมแล้วดูแลผมมาตลอด
ขอได้ครับนะ ขอได้ครับเจ๊
คุณมาดิ
เจ๊ขออยู่ข้างหลังไม่เอา
แต่เมื่อกี้เล่นพี่ผมหน้าเด็กเลยนะ
<laughs> คนนี้ดีมากโคกผมบอกตรง
ครับ
ช่วยตลอด
ดีแล้วทำไมพี่ไปเดินหาเสียงกลับมา
ทุกอย่าง
2-3 ทุ่มเพราะอะไรมีอะไรหาเสียงเขาเลิกเย็น
โคกไม่เอาดิ
ใช่ไหม
เนี่ยเขาเลิกแล้ว
นายกเขาขอร้อง
พี่บอยจริงไหมอ่ะพี่บอยก็ต้องเคยเดินผู้ยงผู้ใหญ่
ใช่
น่ารักเลยทำตัวน่ารักเลยเว้ย
ดีดีมากดีมาก ไม่เอาดิเรื่องนี้ไม่เอา
เมื่อกี้ยังโหดอยู่เลยเล่ามายังโหดอยู่เมื่อกี้
โค้กใครก็ต้องยอมนะ โค้กยังยอม
ทำไมมือเย็นจังอะมือไม้เย็นหมดเลย
อากาศมัน
โอ้โหจวบโอ้โห
หนาวที่บ้านผมอากาศหนาวแล้วเนี่ย
จบ
บ้านผมอากาศหนาว <laughs> เริ่มหนาวแล้วโค้กไม่ดีไม่ดี
ครับ
คนน่ารัก
อ๋อเป็นคนน่ารัก
เขาบอกผมคนน่ารัก ไม่รักได้ไงก็ผมรักเขาเหมือนกัน
จริงก็น่าถีบ
แต่จริงๆหน้าถีบเฮ้ยอะไรวะ พี่บอยสักเรื่องเอาขอพี่สักเรื่อง
<laughs>
เอาให้ผมสบายใจหน่อยพี่
เป็นคนดีนะอยากให้ประจวบทุกวันเลยที่มันอยู่ในรอโค้กอ่ะ
ครับ
บอย
พูดถึงตลอดอะโคกโทรมาจะมาหาบอกใช่เอาแล้วจะมาวันไหน
ครับ
ถามตลอดเลย
ครับ
จริงเรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
โอ้โหขอบคุณครับผมเจ๊ขอบคุณครับขอบคุณพี่ด้วย
นี่ดีมากเลยคนนี้บอก
คิดถึงตลอดเลยขอบคุณ
ตรง
เขาบอก
พี่บอย
เขาบอกดูแลให้ดีนะถ้ามาเนี่ย
เห็นตอนแรกๆยังบอกอะไรอิจฉาเด็กๆอะไรสมัยนี้อยู่เลย
มาดิมาออกให้หน่อยดิ ก็บอกแล้วบอก
เฮ้ยแรกบอกยอมตายเว้ยขอตายก่อนแล้วไม่เกิดครับ
เฮ้ย อย่าดิไม่เอาดิไม่เอาโถ่เฮ้ยอะไรสุดยอดแล้วผู้หญิงที่ผมเจอมาก็ไม่ใช่ว่าผมเป็นคนเจ้าชู้นะแต่จริงๆแล้วผม
ครับพี่
รักเขามากนะผู้หญิงคนนี้คือช่วยผมทุกอย่างคือผมมีปัญหาอะไรเนี่ยเรือนจำคลองตะแบกเนี่ย
ครับ
1 ปีเขาไปกี่ครั้งโคกรู้ไหมบอกได้เลยว่าเดือนนึงอะบางครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งดีมากผู้หญิงคนนี้ผมบอกตรงรักเขามาก
ครับพี่มีแผลอะไรกับเขาก็เลยเนี่ยมันมาบอกรักรักแล้วรักอีกเนี่ย
ที่ ไม่มี จริงรักเขาจริงตั้งแต่
ฮะ
EP แรกแล้วเห็นไหม
ใช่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 
ผมบอกเลยไหมบอกผู้หญิงคนนี้คือคนแรกของผมเลย
แต่ก็จริงแหละนะครับเพราะว่าทั้ง
ดีมาก
คู่ชีวิต
ผมก็บอกแล้วว่าผม
ทั้งชุบชีวิต
ดีแล้วมันได้ฝั่งได้ฝา
ทั้งต่อชีวิต
ใช่
ไอเราแม่งยังเขายังไม่ให้ลงเขา
ขอโชว์ตัวหน่อยอ่ะเขาอยากจะดูคนที่พี่จวบเขารักนักรักหนา
ใช่
สักนิดนึงนะ
มาที่คุณมา
เออพีหน้า
สักนิดนึงโอ้ EP หน้าเอาแล้วเนี่ยอยากเจอโค้กกันดิ
EP หน้า EP หน้าไม่มีนะ EP หน้าโค้งไม่มาแล้วนะ
อยากเจอโค้กบ่อย
รอพีหน้าที่ประจวบ เหมือนประสบความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ค่อยมานะโคกเนาะ
ครับได้ครับเจ ครับ
เอา ต่อว่าไงบอยโอ
กูลืมเนื้อหมดแล้วเนี่ย
ก็ไม่
้
พี่บอยก็ไม่เล่าสักทีเขา
มึงก็ไม่คิดอะไรไว้เลยโอ้
พี่ไม่เล่าอ่ะก็
ตาย
ไม่ใช่
มาเนี่ยเสียงตามสายก็มา
แล้ว เดี๋ยวมึง
ก็ลืมเนื้อหมดแล้วไง
เรื่อยๆเลย พี่ก็เล่าสักที
ถ้ามึงเจอไอ้หนูฮกซุนนะมึงโอ้ยพูดไม่ออกแน่เลยบอกตาย
โอ้ยหนูพาไหลลื่นเลยหนูแม่งพาไหลเลย
โอ้โหรู้งี้เอาไอ้หนูมาด้วยดีกว่าไม่งั้นไอ้หนูอำตายเลยเนี่ยทั้งคู่เลยเนี่ย
เลยไอ้หนู ไอ้หนูมานี่ เรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลยเสร็จไอ้หนูเลย
ลิ้นขาดครับลิ้นขาดถ้าเจอหนูลิ้นขาดบอกได้เลย
เดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวก่อน
ไอ้หนูมาเรียบร้อยเลยหนู
เด
เจอไอ้หนูลิ้นขาดแน่นอน
แม่ง
ี๋ยวต้องอุ้มหนูมาด้วย
เชื่อไหมตอนผมอยู่คลองเปรม
ครับ
เคยขึ้นไปขังซอยนะแล้วไอ้หนูฮกตุนเนี่ยเขาจะนอนอยู่กับไอ้นพพร แล้วมีนพพรมีไอ้ตี้เขาจะนอนอยู่ด้วยกัน
โอ้ยเขาบัดดี้กันแล้วสามคนนี้
แล้วไอ้อาร์ตโอรสเนี่ยเขาจะนอนซอยติดกับผม
ครับ
ฝั่งเดียวกันไอ้อาร์ตนี่เขาจะแง้ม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 อยู่ข้างซอยผมก็บอกอาร์ตคุยกับใครวะ บอกคุยกับฮกซุนนะครับ <laughs> ไอ้ฮกซุนไม่ได้ยินเสียงสักทีแต่ไอ้ฮกซุนเนี่ยเจอไอ้อาร์ตไปฮกซุนนิ่งนะ
แพ้ทาง
แพ้ทางกันแต่ไอ้อาร์ตนี่คุยทั้งคืนผมบอกไอ้อาร์ตมึงดีดว่าผมบอกน้าผมไม่เสพ
แพ้ทางแพ้ทาง
เอาแล้วมึงคุยอะไรนักหนาว่าทั้งคืนกาแฟนะกาแฟ
<laughs> กาแฟแถวขอเรื่องกาแฟ
บอยอาร์ตมึงเลิกคุยเถอะกูจะนอน มันคุยจริงๆไอ้อาร์ตเนี่ย
เออ
แต่พอไอ้อาร์ตเงียบไอ้ฮกซุนคุย
อืม
โอ้โห แล้วเจอฮกซุนนี่บอกได้เลยว่าลิงก็หลับ
อืม
โอ้ยตายแล้วกูบอกกูเจออะไรอยู่วะ
ว่า
แล้วทำได้
เนี่ย
จะตั้ง
ไงอ่ะเล่นไปในกาลครั้งหนึ่งไป21 EP
โอ้โห
ก็ว่า นี่ว่าจะตั้งฉายาใหม่ไอ้ลิงคืนกล้วย
ยอมมันจริงๆ
ลิงคืนกล้วยเหรอ
ลิงมันดื้อซนขนาดไหนมันยังไงเนี่ยนะเอากล้วยคืนเราอ่ะ
<laughs> ลิงคืนกล้วย
เอาคิดเอา ลิงคืนกล้วย
คุยเก่งจริงไอ้หนูฮกซุนคุยเก่ง
มันคุยเก่ง คุยเก่งคุยเก่งอามเก่ง
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวให้โทรหาหนูได้ไหมนี่โทรศัพท์นี่โทรหาหนูเอ้ยไม่ต้องมีเครื่องพี่
มันคุยเก่งอามเก่งเลย
ตั้งคำถามหน่อยดีกว่าไม่ได้ต้องพี่บอยนี่ต้องโดยหนู
เออ
อ๋อหนูแจกข้าวอยู่โอ้โห
ทำอะไรมันทำอะไรกัน
เหรอให้หนูมาแป๊บนึงได้ไหมพี่อยู่ในรายการอยู่ โอ้หนูแจกแซนด์วิชแจกข้าวกับผู้เร่ร่อน
ทำบุญเหรอ
สุดยอดเป็นไงเพื่อนผม
อ๋อดีใจนะมาแล้วมาแล้ว
เนี่ยวะ
สวัสดีเพื่อนหนูฮกซุน พอดีว่าตอนนี้ถ่ายพี่บอยอาก้ากับพี่จวบ อ้าว
ไอ้หนูบอกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไอ้หนูวางสายซะแล้ว
แจกข้าวอยู่
วันไหนที่รีบๆ ไม่อยากลงหลายขั้นตอนนะคะเบลก็จะหยิบน้องคนนี้มาเลยแพ็กเกจน่ารักมากขออวยยศให้ก่อนแป้งพัฟชี Two Way Matte Contour Powder เป็นแบบ 3 in 1 เลยนะคะ ทั้งรองพื้นกันแดดแล้วก็แป้ง เบลลงแค่แป้งชีตัวเดียวนะคะ บอกเลยว่าจบ ราคา3ใบแดงมีทอนนะแม่ ได้ผิวสวยทั้งวันคุ้ม
พี่บอยนี่ต้องเรื่องนี้เลยเกี่ยวกับ บรรยากาศให้พี่ตอนนี้ขอเรื่องผีมีไหม
เรื่องผีอะ
ไอ้ตอนไอ้ยิ่งเล่าหารแฟนคอมึงอยู่ป่าวะ
อยู่ไอ้เหี้ยเก่งไอ้เก่งตายก็
ไอ้ยิ่งเนี่ย ไอ้เก่งไอ้ฉลามดำอะนะ
ไอ้เก่งตายก็อยู่ ไอ้เก่งตายก็อยู่บนซอย
อ๋อ แต่ไอ้เก่งเฮี้ยนจริง
ยังไงพี่
ขนาดผมที่ว่าไม่
ซอยไหนใครก็อยู่ไม่ได้ซอยไอ้เก่งอ่ะแต่นี่อยู่ได้
ผมไม่เคยเจอผีแล้วผมก็ไม่เคยโดนผีหลอกนะ
ครับ
มีไอ้เก่งตายไอ้เก่งฉลามดำที่โดนกระทืบคอหักตายในซอยนะ
ครับ
ตอนอยู่คลองไผ่อะแล้วก็มีซอยของไอ้ยิ่งเล่าหารที่คน
กระทืบคอหักตาย
ใช่
ใครกระทืบพี่
ไอ้พวกแก๊งไอ้ 14K อ่ะ
มันพวก มันนอนอยู่ซอยเดียวกันไอ้เก่งฉลามดำนี่มันย้ายมาจากบางขวาง
ครับ
คือมันเป็นคนที่ระแวงคือมันเป็นคนที่ว่าไม่ไว้ใจใคร
ครับ
มันระแวงคืออย่างเวลากินข้าวกินอะไรเงี้ยมันกลัวเขาโดนมันวางยามันเ
วางยา
อืม
พราะว่ามันอยู่บางขวางมามันเคยเจอไง
ครับ
กลัวโดนวางยากินข้าวมันจะเอาข้าวไปล้างน้ำแกงมันก็จะให้เขากินก่อนพอเขากินเสร็จมันก็ไปขอจานนี้มาจานที่เขากินมันก็มากินนั่นแหละ เหตุการณ์ที่มันเคยมันโดนกระทืบตายก็เพราะมันไปเอาข้าวเข้ามานั่นแหละ
แค่ข้าวเนี่ยนะ
ใช่เอาเราจะกินไหนแล้วมึงทำไมไม่กินของมึงแล้วมึงไปเอาข้าวกูมากิน
อืม อืม
มันก็เลยโดนกระทืบตาย
ครับ
คอหักไอ้เย็นเนาะต่อคดีอีก25 ปีมั้งไอ้นั่นกินยาประจำก็ได้ยินเสียงมันบึ้มมัมมัมมัมทั้งคืนอ่ะ
อืม ไม่ค่อยดีเหมือนกัน ครับ
ก็กระทืบมันตายเสร็จปุ๊บก็เรียกนายขึ้นมาแล้วไม่มีใครนอนนะซอยนั้นก็ย้ายออกหมดไม่มีใครนอนผมเนี่ยเข้าไปนอน
พี่เข้าไปนอน
ผมก็ไม่กลัวเนาะผมไม่เคยกลัวไงผมเป็นคนที่ไม่กลัวผี
อืม ทั้งๆพี่ก็รู้นะว่า
รู้ว่าซอยนั้น
โดนกระทืบตายไป
โดนกระทืบตายคอหักตายก็เนี่ยไอ้นี่ก็นอนซอยตรงข้าม
อืม ครับ
มีนอนได้ทุกซอย
เนี่ยผมไม่เคยเจอตัวแบบว่ามาคุยมาอะไรผมไม่เคยเจอแต่ผมนอนเนี่ยเวลาผมนอนเนี่ยผมนอนอยู่คนเดียวเนาะเพราะตอนนั้นผมก็บางทีผมก็ไม่ไว้ใจใครนะ
อืม
ผมคือแบบว่าหูผมไม่เอาหูผมระแวงอ่ะผมระแวงตัวผมเองด้วยบางทีอยู่หลายๆคนผมระแวง
ครับ
ผมก็นอนเข้าไปนอนซอยที่มันตายอ่ะ
ระ แวงตัวเองก็ไม่ธรรมดาแล้วเลยจ้ะ
เอาจริงๆกูเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครไงกูนอนกลัวเขากระทืบหน้ากู
อืม อืม
เลยขอนอนคนเดียวดีกว่าเข้าไปในซอยที่มันตายวันแรก เขาก็ล้างซอยเสร็จอะไรเสร็จผมก็เข้าไป
อืม
ก็นอนจะหลับเหมือนเรา เคลิ้มอ่ะ
ครับ
ทีนี้มันก็ มาดึงนิ้วโป้งตีนเราเนี่ย
อืม
เขย่าอ่ะ บอกก็ตกใจนะนึกว่าผมก็นึกว่าอะไรวะทั้งที่ผมไม่เคยกลัวผีนะ
อืมแล้วก็ไม่เคยเจอด้วยเหตุการณ์แบบนี้
ใช่ มันมาเขย่าผมบอกเฮ้ยใช่ว่าวะ มันนอนนี่ กวนผมอีกนะแล้วผมก็บอกเฮ้ยอยู่ใครอยู่มันได้ไหมดึงกูทำไม
อืม
ผมก็บอกงี้นะ
ครับ
จริงๆแล้วผมไม่ใช่ว่าผมไม่เคยเจอนะแต่ไอ้ที่ว่ามาเห็นภาพเห็นอะไรได้ยินเสียงแบบนี้ผมไม่เคยเจอแต่มาเขย่าเนี่ยผมไม่เคยเจอ
ครับ แล้วพอพี่พูดแล้วว่าเฮ้ยอยู่ใครอยู่มัน แล้วยังไงหายไหม
ก็ คืนแรกอ่ะ
ครับ
หยุดไป
อืม
คืนที่สองดึงอีก
อืม
ผมเอาห่มอยู่กระชากเลยโคก
ครับ
กระชากขาเลยตึงๆบอกลุกขึ้นเลยบอกงั้นมึงก็แดกเยี่ยวกูแล้วกันถ้าคุยกันไม่ฟังก็แดกเยี่ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเยี่ยวให้แดกเลยไม่ต้องมาหากูอีกแล้วกูไม่ให้กินแล้วข้าวน้ำเยี่ยวให้แดกเลย
อืม ครับ อืม
ก็ไม่มาเลยทีนี้แล้วซอยยิ่งเล่าหารเนี่ยที่ว่ามันปีนกำแพงแล้วเขายิงมันอ่ะไอ้คนภูเขาเนี่ยแล้วมันก็ผูกคอตาย
ครับ ที่
ที่พ้องไผ่เนี่ย
นี่แหกหัก
คลองไผ่เนี่ยครับ
ซอยเดียวกันเนี่ยแดนเดียวกันเนี่ย
ของไผ่
ครับเล่าให้ฟังหน่อยพี่เหตุการณ์
เอาแล้วผมก็เข้าไปนอนซอยนั้นอีกนะ
นี่ของไผ่นี่ไม้ใหม่นี่แหกเยอะ
เออ
มงแมวไว้แล้ว
หรอ
ไอ้
แก้วเดียวข้ามกำแพงไปปุ๊บพวกยิงยิบหายเลยตั้มตั้มตั้มยิงแหลกหลาน
มงเยอะปีนกำแพง ยิงบุมบัมบุมบัมไปหมดอ่ะผมขังซอยอยู่
อืม ทำไมอ่ะมันมองแล้วมันน่าจะรอดเหรอมันถึงมีการปีนกันหนีบ่อย
ใช่ใช่เพราะมัน
ไม่รู้
ติดกับถนนเนี่ย
ๆอ๋อ
รถวิ่งนี่เห็นเลย
แต่กำแพงก็สูงใช่ไหมไม่
ก็
สูง
ได้เตี้ยอืม
สูง <coughs> แต่มันก็คิดว่ามันไปรอดอะนะ
กำแพงนอกก็สูง
ครับ
มันก็ถึงทำกันเราอยู่แต่บนซอยเราไม่เห็นอะไรแล้วก็ได้ยินแต่เสียง
อืม
เราก็ไม่ได้ใส่ใจเลย
แล้วมันข้ามต้องข้ามสองรั้ว
อืม
ข้ามรั้วเหล็กตะแกรงเหล็ก
ครับ
หนึ่งรั้วแล้วก็อีกรั้ว
แล้วก็กำแพง
แล้วถึงกำแพงใหญ่
ใหญ่
นั่นแหละมี
แล้วระหว่างข้างกำแพงเนี่ยมัน โดนสอยแล้ว
อืม
พวกสาดมาแล้วป้องป้องสองป้อมอ่ะสองป้อมยิงใส่แล้ว
ครับ
นั่นแหละมีอยู่สองเคสนั่นน่ะ
อ่า
ที่ผมโดนดึงขา
อืม
ไอ้ยิ่งเล่าหารนี่ก็มาสะกิดเลย
อืม
ทั้งนั้นที่นอนคนเดียวใครจะมาสะกิดผม
ครับ
ผมบอกยิ่ง
แล้วพี่คิดได้เอ๊ะรู้ได้ไงว่าต้องเป็นยิ่ง
เอ้าเพราะว่าไม่มีใครตายซอยนั้นนี่
อ๋อคือว่ามันตายซอยนี้เหรอ
ก็มียิ่งแล้วก็ไอ้เก่งแค่นั้นเอง
เพราะเรือนจำเพิ่งเปิดใหม่
อืม
ก็มีอยู่แค่นั้น
ครับ
ไม่มีใครตายแล้วมาสะกิดผมก็บอกว่าอย่าทำแบบนี้นอนใครนอนมันเดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่เอาบุหรี่ให้ดูนะมันชอบดูดบุหรี่สายฝน
ครับ
ผมต้องโยนบุหรี่ให้มันทุกวันไง
อืม
วันละ3 ตัว3 ตัวมันจะเรียกพี่จัวพี่จัวมันพูดไม่ชัดมันพ้นภูเขา
พูดภาษาต่าง
มันก็บอกพี่จัวขอบุหรี่3 มวน
อืม
ผมก็โยนไปให้มัน ทุกวัน
อืม
ขณะมันมาสะกิดผมวันนั้นผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกูไม่ให้มึงดูดบุหรี่นะ
อืม
มันก็เงียบหายไป
อืม
ก็ตั้งแต่นั้นมาผมก็ไม่เคยเจออะไรก็มีอยู่แค่นั้น
น่าจะมาขอบุหรี่เหมือนเดิม ครับ
แต่นี่ส่งหมดอยู่ซอยไหนแล้วแต่ไม่ว่า อยู่ซอยไหนแดนไหนขอมาแม่งติดหมด
อืม
ให้ทุกอย่าง
ครับ
ให้หมด
คือพวกจะไอ้นี่มาผมติดให้ทุกอย่างครบ
ครับ
ใครขอทั้งที่ผมก็ไม่มีนะ ผมให้ได้ผมให้เลย
ครับ
คือเพื่อนพวกอยู่ข้างล่างอยู่บนซอยขึ้นไปบนซอยเงี้ยผมอยู่ข้างล่างผมหรือผมอยู่บนซอยอยู่แดนนู้นอยู่แดนนี้ผมก็สามารถที่ว่าให้พวกเอาส่งให้ซอยต่างๆได้
ครับ
ส่งได้ ส่งได้ตลอด
อืม
คือช่วยกันไป
ตั้งห่วงตลอดน้องนุ่ง
แล้วใครปล่อยก่อนกันนะพี่
ไปโจไปก่อน
จบไปก่อน
ผมไปปล่อยที่นครปฐม ก็เคยเล่าไปแล้ว EP 10 เรือนจำอ่ะ
ครับ ก็ตั้งแต่ออกมารอบล่าสุดก็พี่บอยก็ไม่ได้เข้าไปเลย ใช่ไหมฮะกี่ปีแล้วพี่ออกมา
ก็เกือบเข้าไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เกมลูกปืนนี่ไงไอ้น้องเมียแจ้งจับเนี่ย
ครับ
โอ้ยแบบว่าลูกปืนกับมีดทำไมปรับไม่เหมือนกันเนี่ย
ไปผาย
อ๋อ
นั่นนะกูว่าลูกปืนแม่งปรับมันแพงจังวะ
มึงไปรื้อฟื้นคดีเลยเฮียมึงให้มันปรับเท่ากูเลย500นะ
เอาแล้วจบไปแล้วใช่ไหมพี่
จบแล้วเรียบร้อยหมดแล้ว
ครับ ครับ นะครับก็สนุกกันไปนะครับกับสองก็บอก buddy ต้องบอกว่าเป็น buddy รุ่นเก่านะมานั่งคุยกันตอนนี้พี่บอยทำอะไรอยู่
ดี ตอนนี้เหรอก็อยู่ทำไร่
ทำไร่
มะขามไร่มะขาม
แล้วได้เล่นโซเชียลได้ไหมพี่
ไม่ได้เล่นอะไรเลยเล่น
ฝากผลงานหน่อยได้ไหม
TikTok แล้วก็ดู TikTok นะครับแต่ถ้าน้องไอ้นี่มาเพื่อก็กดไลค์กดแบ้งไปกดไอ้นี่ไปเรื่อยให้ใจเจอ
อ๋อ TikTok ชื่ออะไร
นะ
ชื่อว่าอะไร TikTok เผื่อน้องๆเขาไปติดตาม
อะไรวะ สุดในรุ่น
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 เปลี่ยนใหม่แล้ว
เหรอเปลี่ยนใหม่แล้วสุดในรุ่นแล้วไม่ทำคลิปไปล่าตุ๊กงตุ๊กแกอะไรพี่บอก
นะ
ลง TikTok
ก็ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนไงจะไปล่าไง
อ้าวโถทัวร์ละใบนึกว่าไม่กลัว
ส่องไปต้นไหนเนี่ยเจอหมดอ่ะทุกต้นอ่ะ
ใช่เหรอ เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันเร็วๆนี้พี่จวบล่ะทำอะไรตอนนี้พี่ออกมา
ก็ตอนนี้ผมก็อยู่กับภรรยา
ครับ
ก็ทำมาค้าขายก็ขายของชำอยู่ที่ร้านนี้ครับ
ร้านชำเปิดร้านชำ
นี่ ร้านอยู่ตรงนี้ครับผม
ครับผม
ก็ขาย เปิดขายทุกวันก็พออยู่ได้ไม่ได้ลำบากอะไร
ครับ อืม
ก็มีภรรยา ก็คอยช่วยกันไป
อืม
อยู่กันสองคนก็ลูกๆก็มา
เฮ้ยแต่มันยังลำบากอยู่นะเนี่ย
มึงอยู่เฉยๆเถอะตอนนี้ <laughs> กูให้มึงย่างไก่2 วันมึงบอกลำบากแล้ว <laughs> กูย่างมาเป็นปีแล้วนะมึงรู้ไหมนะกูลำบากไหม
โอ้โหแล้วอยู่ซอยใส่ตัวไม่ลำบากเหรอโอ้โหแค่ย่างไก่ลำบากโอ้โหบอยแล้วหลบ
แค่2 วันนั่นเป็นการทดลองงานเพื่อน
ไม่ใช่กูไม่เคยเป็นพ่อค้า
แล้วไปอยู่ป่าได้ไงเนี่ยไม่น่ารอดเลยนะ
เราต้องหัดเพื่อนสิ่งไหนที่เราไม่เคยเราต้องทำ
โอ้
ไม่ใช่
สิ่งไหนที่เคยก็
กูรู้แล้ว
ถ้ามันไม่ดีเราก็ตัดออกไปเอาสิ่งที่ดีๆที่ว่าในวันข้างหน้าเราจะต้องอยู่รอดได้อะไรได้เราก็ทำไป
ฝากช่องทาง Facebook ช่องทางการติดต่อเลยพี่เพราะว่าเห็นเปลี่ยนใหม่นี่มาออกมารอบใหม่นี่
ก็ ผมเปลี่ยนเป็น จากประจวบไพรจันทึกก็เปลี่ยนเป็นลิขิตสุขสบายไม่ใช่สุขสบายเหมือนนามสกุลนะก็ลำบากทุกวัน <laughs> ก็
ลิขิตสุขสบายนี่คือชื่อ
เปลี่ยนชื่อเฉยๆเปลี่ยนชื่อเฟซไม่ใช่เปลี่ยนชื่อจริงนามสกุลจริง
อ๋อคือพี่เปลี่ยนชื่อแล้วใช่ไหม แล้วทำไมต้องลิขิต
คือชื่อจริงนามสกุลจริงก็อยู่เหมือนเดิมประจวบไพรจันทึกใช่ครับ
ประจวบไปลึกแล้วทำไมลิขิตสุขสบายมาได้ไงครับพี่
คือเป็นชื่อเฟซเฉยๆตอนนั้นที่ว่าหลบไปก็เลยเปลี่ยนเฟซ
อ๋ อ
ไม่อยากให้ใครรู้ ไม่ใช่ว่าปิดบังไม่ให้เมียรู้อะไรอย่างนี้มันไม่ใช่
ได้ยินไหมเนี่ยเขาบอกให้เปลี่ยนเป็นสุขสบายเพราะเมีย
<laughs>
เอ้า
มันเรื่องจริงกันแหละเราก็สุขสบายเพราะเขาได้แหละเนาะทุกวันนี้ก็อาศัยเขาอยู่เนาะ เราก็ทำมาค้าขายทำมาหากินอยู่ด้วยกันทุกวันก็ช่วยเหลือกัน
ครับผม
ครับ
โอเคนะครับตั้งวงเล่า EP นี้ก็สนุกสนานขึ้นไปนะก็มาช่วงสุดท้ายแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยที่สำคัญกด Super Thanks ให้เราด้วยนะเพื่อเป็นค่า
มันเป็นไง
น้ำพักน้ำเลี้ยงค่าเดินทาง
ไอ้ซุปเปอร์แตงเป็นไง
Super Thanks เป็นไงผมพี่จะถามคือถ้าถามไปนี่ผมโง่เลยนะ
นี่ก็โง่อยู่แล้วเพราะ
ก็ผมก็ฟังเขามาพี่
ก็ ดู TikTok
คือเอาตรงนะใครที่ยังไม่กด Super Thanks เนี่ยถ้าถามผมผมยังไม่รู้เลยอะไร Super Thanks ก็
ไอ้ Super Thanks เนี่ยมันอะไรวะ
ทีมงานมันก็บอกพี่ Super Thanks Super Thanks ด้วยนะอ่ะ Super Thanks เหรอ Super Thanks ก็ Super Thanks ทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้เลยให้ไปกดเองเนี่ยไม่รู้เลย Super Thanks อยู่ไหน
กดหัวใจผมยังกดไม่ถูกแล้วไปกด Super Thanks เนี่ย
แล้วบอกซุปเปอร์แตงกูว่า
เนี่ยโอ้โหจะกลับอยู่แล้วมาอายหลังคลิปเลยโอ้โห ไปดูเดี๋ยวไปดูกันกด Super Thanks ยังไงครับใครยังกดไม่เป็นลองไปหัดดูกด Super Thanks แล้วกดได้ช่องผมด้วยนะที่สำคัญนะกดกระดิ่งด้วยนะครับเราขึ้นวิธีกดแล้ว Super Thanks มีแล้วแต่ผมเดี๋ยวผมไปศึกษาหน่อยเดี๋ยวไว้เอาไว้ตอบพี่คราวหน้าดีกว่าว่ากดยังไง โอเคครับโอเคครับสำหรับ
ครับผม
คลิปนี้พี่บอยอาก้าพี่จวบไพจันทึกและผมโค้กซีโร่ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
คิดถึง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 
ไม่พูดอะไรเลย สำหรับ FC ช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับใครสนใจเสื้อคอลเลกชันใหม่นะเป็นเสื้อยืดนะครับใส่สบาย Living Dead ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะด้านหลังก็ เป็นแบบนี้ครับ ก็ใครสนใจนะครับมีทั้งไซส์ XS S M L XL และ 2XL นะครับผมสั่งได้แล้วนะครับในทุกช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับอย่าลืมนะครับใครที่เป็น FC แฟนพันธุ์แท้เราต้องมีนะเพราะว่าทำมาแค่100ตัวเท่านั้นนะครับ ใครสนใจรีบสั่งจองครับผม ของพร้อมส่งได้เลยครับ